ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอตอนที่ 26 สั่งสอนละเอียดละออถี่ถ้วน ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ สั่งสอนพระรู้สึกว่าท่านสั่งสอนละเอียดละออถี่ถ้วนมาก ศีลที่เป็นฝ่ายวินัยท่านก็สอนละเอียด สมาธิและปัญญาที่เป็นฝ่ายธรรมท่านยิ่งสอนละเอียดละออมาก แต่ปัญญาขั้นสูงสุดจะเขียนลงข้างหน้าตามประวัติท่านที่บำเพ็ญธรรมขั้นสูงขึ้นไปเป็นลำดับ ส่วนสมาธิทุกขั้นและปัญญาขั้นกลางท่านเริ่มมีความชำนาญมาแล้วจากถ้ำสาริกานครนายก พอมาฝึกซ้อมอยู่ทางภาคอีสานนานพอสมควร ก็ยิ่งมีความชำนิชำนาญยิ่งขึ้นฉะนั้นการอธิบายสมาธิทุกขั้นและวิปัสสนาขั้นกลางแก่พระเณรท่านจึงอธิบายได้อย่างคล่องแคล่วมาก ไม่มีการเคลื่อนคลาดจากหลักสมาธิปัญญาที่ถูกต้องเลย ผู้รับการอบรมได้ฟังอย่างถึงใจทุกขั้นของสมาธิและปัญญาขั้นกลาง สมาธิท่านรู้สึกแปลกและพิสดารมาก ทั้งขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ คือขณะจิตรวมเป็นขณิกสมาธิแล้วตั้งอยู่ได้ขณะเดียว แต่ไม่ได้ถอนออกมาเป็นจิตธรรมดา หากแต่ถอนออกมาสู่อุปจารสมาธิ และออกรู้สิ่งต่างๆไม่มีประมาณ บางครั้งเกี่ยวกับภูตผี เทวบุตร เทวธิดา พญานาคต่างๆ นับภพนับภูมิได้ที่มาเกี่ยวข้องกับสมาธิประเภทนี้ ซึ่งท่านใช้รับแขกจำพวกมีรูปไม่ปรากฏด้วยตา มีเสียงไม่ปรากฏด้วยหูมาเป็นประจำ บางครั้งจิตก็ห่อลอยออกจากกายแล้ว เที่ยวชมสวรรค์วิมานและพรหมโลกชั้นต่างๆ และลงไปเที่ยวดูภพภูมิของสัตว์นรก ที่กำลังเสวยกรรมมีประเภทต่างกันอยู่ที่ที่ทรมานต่างๆกันตามกรรมของตน คำว่าขึ้นลงตามคำสมมุติที่โลกนำมาใช้กันตามกิริยาของกายซึ่งเป็นอวัยวะหยาบนั้น ผิดกับกิริยาของจิตซึ่งเป็นของละเอียดอยู่มากจนกลายเป็นคนละโลกเอาเลย คำว่าขึ้นหรือลงของกายรู้สึกเป็นประโยคพยายามอย่างเอาจริงเอาจังแต่จิตถ้าใช้กิริยาแบบกายบ้างขึ้นหรือลงก็สักแต่ว่าเท่านั้น แต่ไม่ได้เป็นประโยคพยายามว่าจิตขึ้นหรือลงเลย คำว่าสวรรค์พรหมโลกและนิพพานอยู่สูงขึ้นไปตามลำดับแห่งความละเอียดของชั้นนั้นๆก็ดี คำว่านรกอยู่ต่ำลงไปตามลำดับของความต่ำแห่งภูมิและผู้มีกรรมต่างๆกันก็ดีนี้ เรานำด้านวัตถุเข้าไปวัดกับนามธรรมเหล่านั้นต่างหาก นรกสวรรค์เป็นต้น จึงมีสูงต่ำไปตามโลก เราพอเทียบกันได้บ้างเช่นนักโทษทั้งลหุโทษและคฤโทษที่อยู่ในเรือนจำอันเดียวกัน ซึ่งตั้งอยู่ในที่ที่มนุษย์ผู้ไม่มีโทษทันอะไรอยู่กัน ในนักโทษทั้งสองชนิด ไม่มีการขึ้นลงต่างกันที่ตรงไหนบ้างเลยเพราะอยู่ในเรือนจำอันเดียวกันและไม่มีขึ้นลงต่างกันกับมนุษย์ผู้ไม่มีโทษอีกด้วยเพราะเรือนจำหรือตารางอันเป็นที่อยู่ของนักโทษทุกชนิดอยู่กันกับสถานที่ที่มนุษย์อยู่กันมันเป็นแผ่นดินอันเดียวกันบ้านเมืองอันเดียวกันเป็นแต่แยกเป็นเอกเทศกันอยู่คนละส่วนเท่านั้นเมื่อต่างคนต่างมีตาดีหูดีทั้งลหุโทษครุโทษและมนุษย์ผู้ปราศจากโทษต่างก็มองเห็นและได้ยินรู้เรื่องของกันและกันได้อย่างคนธรรมดาทั่วๆไป ไม่เป็นปัญหาเหมือนระหว่างพวกนรกกับเทวดา ระหว่างเทวดากับพรหมและระหว่างพวกเทพทุกชั้นกับสัตว์นรกทุกภูมิและระหว่างสัตว์นรกทุกภูมิและเทวดา พรหมทุกชั้นกับพวกมนุษย์ที่ไม่รู้เรื่องของกันเอาเลย แม้กระแสใจของทุกคนทุกจำพวกจะส่งประสานผ่านภูมิที่อยู่ของกันและกันอยู่ตลอดเวลา แต่ก็เหมือนไม่ได้ผ่านและเหมือนไม่มีอะไรมีอยู่ในโลกนอกจากเราคนเดียวที่รู้เรื่องของตัวทุกอย่างเท่านั้นจะรับรองตนได้ว่าการมีอยู่ในโลกเพียงใจที่มีอยู่กับคนทุกคน ตลอดสัตว์ก็ยังไม่สามารถรู้เรื่องความคิดดีชั่วของกันและกันได้ ถ้าจะปฏิเสธว่าใจของคนและสัตว์ไม่มีและถ้ามีทำไมไม่รู้ไม่เห็นเรื่องใจกันบ้างดังนี้ก็พอจะปฏิเสธได้ถ้าจะเป็นความจริงตามคำปฏิเสธ แต่จะปฏิเสธวันยังค่ำก็คงผิดไปทั้งวันเพราะปกติคนและสัตว์ที่ครองตัวอยู่ย่อมมีใจด้วยกันทุกราย แม้จะไม่รู้ไม่เห็นความคิดของกันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าใจไม่มีในร่างที่เราไม่สามารถมองเห็นและได้ยิน สิ่งละเอียดที่สุดวิสัยของตา ของหูจะรับรู้ได้ในโลกแห่งสัตว์ทั้งหลายก็คงขึ้นอยู่กับความไม่สามารถของสัตว์แต่ละราย ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่จะปกปิดตัวเอง คำว่าสวรรค์และพรหมโลกชั้นนั้นๆสูงขึ้นไปเป็นลำดับนั้น ก็ไม่ได้สูงขึ้นไปแบบบ้านที่มีหลายชั้นซึ่งเป็นด้านวัตถุดังที่รู้กันที่จะต้องใช้บันไดหรือลิฟต์ขึ้นไปเป็นชั้นๆหากสูงแบบนามธรรมขึ้นแบบนามธรรมด้วยนามธรรม คือใจดวงมีสมรรถภาพภายในตัวเพราะกรรมดีคือกุศลกรรม คำว่านรกต่ำ ก็ไม่ได้ต่ำแบบลงเหวลงบ่อแต่ต่ำแบบนามธรรมลงแบบนามธรรมและดูด้วยนามธรรม คือใจดวงมีความสามารถภายใน แต่ผู้ลงไปเสวยกรรมของตนต้องไปด้วยอำนาจกรรมชั่วที่พาให้เป็นไปในทางตรงกันข้ามอยู่รับความทุกข์ความทรมานก็อยู่ด้วยกรรมพาให้อยู่จนกว่าจะพ้นโทษ เหมือนคนติดคุกตารางตามกำหนดเวลาเมื่อพ้นโทษก็ออกจากคุกตารางไปฉะนั้น ส่วนอุปจารสมาธิของท่านรู้สึกเริ่มเกี่ยวพันกันกับคณิกสมาธิมาแต่เริ่มแรกปฏิบัติเพราะจิตท่านเป็นจิตที่ว่องไวผาดโผนมาดั้งเดิม เวลารวมลงเพียงขณะเดียวที่เรียกว่าคณิกสมาธิก็เริ่มออกเที่ยวรู้เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในวงอุปจาระจนกระทั่งท่านมีความชำนาญและบังคับให้อยู่กับที่หรือให้ออกรู้เหตุการณ์ต่างๆก็ได้แล้วจากนั้นท่านต้องการจะปฏิบัติต่อสมาธิประเภทใดก็ได้สะดวกตามต้องการ คือจะให้เป็นคณิกะแล้วเลื่อนออกมาเป็นอุปจาระเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆหรือจะให้รวมสงบลงถึงฐานสมาธิอย่างเต็มที่ที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิแล้วพักอยู่ในสมาธินั้นตามต้องการก็ได้ อัปปนาสมาธิเป็นสมาธิที่สงบละเอียดแนบแน่นและเป็นความสงบสุขอย่างพอตัวผู้ปฏิบัติจึงมีทางติดสมาธิประเภทนี้ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่า ท่านเคยติดสมาธิประเภทนี้บ้างเหมือนกันแต่ท่านเป็นนิสัยปัญญาจึงหาทางออกได้ไม่นอนใจและติดอยู่ในสมาธิประเภทนี้นาน ผู้ติดสมาธิประเภทนี้ทำให้เนิ่นช้าได้เหมือนกันถ้าไม่พยายามคิดค้นทางด้านปัญญาต่อไป นักปฏิบัติที่ติดอยู่ในสมาธิประเภทนี้มีเยอะแยะเพราะเป็นสมาธิที่เต็มไปด้วยความสุขความเยื่อใยและอ้อยอิงน่าอะไรเสียดายอยู่มากไม่คิดอยากแยกตัวออกไปทางด้านปัญญาอันเป็นทางถอดถอนกิเลสทั้งมวล ถ้าไม่มีผู้ฉลาดมาตักเตือนด้วยเหตุผลจริงๆจะไม่ยอมถอดถอนตัวออกมาสู่ทางปัญญาเอาเลย เมื่อจิตติดอยู่ในสมาธิประเภทนี้นานอาจเกิดความสำคัญตนไปต่างๆได้เช่น สำคัญว่านิพพานความสิ้นทุกข์ก็ต้องมีอยู่ในจุดแห่งความสงบสุขนี้ หามีอยู่ในที่อื่นใดไม่ดังนี้ ความจริง จิตที่รวมตัวเข้าเป็นจุดเดียวจนรู้เห็นจุดของจิตได้อย่างชัดเจนและรู้เห็นความสงบสุขประจักษ์ใจในสมาธิขั้นอัปปนานี้เป็นการรวมกิเลสภพชาติอยู่ในจิตดวงนั้นด้วยในขณะเดียวกัน ถ้าไม่ใช้ปัญญาเป็นเครื่องบุกเบิกทำลายก็มีหวังตั้งภพชาติอีกต่อไปโดยไม่ต้องสงสัย ฉะนั้นผู้ปฏิบัติในสมาธิขั้นใดก็ตาม ปัญญาจึงควรมีแอบแฝงอยู่เสมอตามโอกาสที่ควรเฉพาะอัปปนาสมาธิด้วยแล้วควรใช้ปัญญาเดินหน้าอย่างยิ่งถ้าไม่อยากรู้อยากเห็นจิตที่มีเพียงความสงบสุขอย่างเดียว ไม่มีความฉลาดรอบตัวเลยเท่านั้น ท่านพระอาจารย์มั่นนับแต่ท่านกลับมาทางภาคอีสานเที่ยวนี้ท่านชำนาญในปัญญาขั้นกลางมากจริงอยู่เพราะผู้ก้าวขึ้นสู่ภูมิธรรมขั้น3คือพระอนาคามีต้องนับว่ามีปัญญาขั้นกลางอย่างพอตัวไม่เช่นนั้นจะพิจารณาภูมิธรรมขั้นนั้นไม่ได้การก้าวขึ้นสู่ภูมิธรรมขั้นนี้ต้องผ่านกายคตาสติ ทั้งอสุภะความเห็นว่ากายเป็นของสวยงามทั้งอสุภะความเห็นว่ากายเป็นของไม่สวยงาม ไปด้วยปัญญาไม่ติดอยู่ โดยจิตแยกอสุภะและอสุภะออกด้วยปัญญา แล้วก้าวผ่านไปในท่ามกลางคือมัชฌิมาตรงกลางได้แก่ระหว่างสุภะและอสุภะต่อกัน หมดความสงสัยและเยื่อใยในธรรมทั้งสองนั้นอันเป็นเพียงทางเดินผ่านเท่านั้น การพิจารณาถึงขั้นนี้ที่ว่านี้จัดว่าเพียงผ่านไปได้ ถ้าเทียบการสอบไล่ก็ได้คะแนนตามกฎที่ตั้งไว้เท่านั้น ยังไม่ได้คะแนนสูงและสูงสุดในชั้นนั้น ผู้บรรลุธรรมถึงระดับนี้แล้วจำต้องฝึกซ้อมปัญญาเพื่อความชำนิชำนาญละเอียดขึ้นไปจนถึงภูมิธรรมเช่นนั้นที่เรียกว่าอนาคามีเต็มภูมิถ้าตายในขณะนั้นก็ไปเกิดในชั้นอกนิฏฐพรหมโลกชั้นที่5ทันทีไม่ต้องเกิดในพรหมโลก4ชั้นต่ำนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่าท่านเคยติดอยู่ในภูมินี้นานเอาการอยู่เพราะไม่มีผู้คอยให้อุบายใดๆเลยต้องลูบคลำกันอย่างระมัดระวังมากกลัวจะผิดจะพลาดเพราะทางไม่เคยเดิน เท่าที่สังเกตรู้ตลอดมา เวลาสติปัญญาละเอียดทำละเอียดส่วนกิเลสที่จะทำให้หลงก็ละเอียดไปตามๆกันจึงเป็นความลำบากอยู่ไม่น้อยในธรรมแต่ละขั้นกว่าจะผ่านไปได้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่า น่าอัศจรรย์เหลือประมาณอุตส่าห์คลำไม้คลำตอและขวากหนามโดยไม่ได้รับคำแนะนำจากใครนอกจากธรรมในคัมภีร์เท่านั้นกว่าจะผ่านพ้นไปได้และมาเมตตาสั่งสอนพวกเราก็อดที่จะระลึกถึงความทุกข์อย่างมหันต์ของท่านมิได้ เวลากำลังบุกป่าฝ่าดงไปองค์เดียว มีโอกาสดีๆท่านเล่าถึงการบำเพ็ญของท่านให้ฟัง ที่น่าสมเพชเวทนาท่านนักหนาผู้เขียนเองเคยน้ำตาร่วงสองครั้งด้วยความเห็นทุกข์ไปตามเวลาท่านลำบากมากในการบำเพ็ญ และด้วยความอัศจรรย์ในธรรมที่ท่านเล่าให้ฟังซึ่งเป็นธรรมละเอียดลึกซึ้งจนเกิดความคิดขึ้นมาว่าเรานี้จะพอมีวาสนาบารมีแค่ไหนบ้างหนอพอจะถูไถเสือกคลานไปกับท่านได้เพียงใดหรือไม่ก็มีในบางขณะ ตามประสาของปุถุชนอย่างนั้นเองแต่คำพูดท่านเป็นเครื่องปลุกประสาทให้ตื่นตัวตื่นใจได้ดีมากนี้แหลเป็นเครื่องพยุงความเพียร ไม่ให้ลดละเพื่ออนาคตของตนตลอดมา ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่าพอเร่งความเพียรทางปัญญาเข้ามากทีไร ยิ่งทำให้จิตใจจืดจางออกจากหมู่คณะมากขึ้น และกลับดูดดื่มทางความเพียรมากเข้าทุกที ทั้งที่ทราบเรื่องของตัวมาโดยลำดับว่ากำลังของเรายังไม่พอแต่ก็จำต้องอยู่รออบรมหมู่คณะพอให้มีหลักฐานทางใจบ้าง